โดนครับ โดนครับ อะไรเนี่ย มีใส่ ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนแม่ออนกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้พาเข้ามาตกปลาในมุมด้านในนะครับเหยื่อที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ เป็นไฮเกรดนะครับผสมกับ แยมโร ผสมแค่พอหอมนะครับนิดหน่อยนะครับพอออกหอมๆมันๆนะครับผสมน้ำใช้เป็นแบบเม็ดนวดนิ่มนะครับผมใช้แบบฝุ่นไม่ได้นะครับเพราะว่าปลาเล็กเยอะมากนะครับแถวนี้ และบรรยากาศในวันนี้ก็มีเมฆมากนะครับครึ้มๆเหมือนอาจจะมีฝนด้วยนะครับผมเข้ามาในเวลานี้ก็ประมาณเวลาสัก บ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงเย็นเข้ามากะว่าจะตกถึงสักหกโมงนะครับ สามสี่ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ปลากี่ตัวเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับมาอีกแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำฝนก็มาอีกแล้วนะครับโอ้ย ยะ เอ้ย ฝนมาพอดี โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ และในวันนี้เราจะเลือกใช้คันระยะสั้นก่อนนะครับเราจะใช้คันระยะ สองจุดเจ็ด เพื่อตกปลาที่หลากขึ้นมาตามน้ำนะครับ ฤดูน้ำขึ้นแบบนี้นะครับปลาส่วนมากก็จะอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับใกล้ๆริมชายป่าหรือว่าริมชายหญ้านะครับผมและก็ดูเหมือนว่าระยะ สองจุดเจ็ด ของเราจะมีอาการดีมากๆเลยครับมีอาการดีตั้งแต่เม็ดแรกที่โยนเหยื่อลงไปเลยนะครับโดยยังไม่ต้องอ่อยเหยื่อเลย นี่ไง มาแล้วครับ นี่ ปลาน้อยปลาน้อย ใส่ทอดใส่ทอด และก็นี่แหละครับปลาเล็กๆแบบนี้นะครับที่จะลุมเหยื่อถ้าเราใช้เหยื่อแบบจีบผงนะครับ นี่ไง โอ้โห ปลานิลน้อย ต้องเล่นไม้ตายซะละมั้ง โอ้ตอนนี้ทุ่นแบบว่าลงไปก็ดิ้นลงไปก็ดิ้นสงสัยจะต้องเปลี่ยนเป็นไม้ตายแล้ว น่าจะเป็นปลาเล็กๆนะครับ น้ำก็ไหลแรงมาก ไหลไปฝั่งซ้ายนี่นะครับ โอ้นั่น โดนครับ โอ้โห นึกว่าโดน เอ้ย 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 ครับและตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับลมก็ค่อยๆซาลงซาลงนะครับผมรู้สึกว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ และทุ่นก็ยังมีอาการเช่นเคยนะครับผมมีอาการอยู่ทุกไม้นะครับที่โยนลงไปเลยนะครับผมทั้งจมทั้งถอนมีทุกอาการเลยครับ โดนครับโดนครับอืมปลานิลน้อย เต็มปากนะครับแต่ลักษณะการกินมันเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมดู เต็มปากนะ <laughs> จะลองเปลี่ยนระยะเป็นสามเก้า ครับเนื่องจากตอนนี้นะครับระยะ สองจุดเจ็ด นะครับโดนปลาเล็กลุมมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนระยะเป็น สามจุดเก้า เมตรนะครับโดยจะใช้ตกแบบไม้ตายสองตะขอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหนีปลาเล็กได้หรือเปล่านะครับผมต้องลองดูครับ โดยระยะที่สามจุดเก้า
กะจะมาเล่นน้ำตื้น
นะครับผมระดับน้ำก็ไม่ลึกมากนะครับอยู่ที่ประมาณ
เกินสองเมตร
เมตรกว่าๆนะครับไม่ถึงสองเมตรเลย ก็โอเคนะครับผมระดับน้ำค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็น่าจะหลบปลาเล็กได้พอสมควรครับผม สามเก้าก็มีอาการครับ โดนครับ โอ้โหอะไรอ่ะ โอ้ยโดนเลยมาแล้ว ลงเหยื่อเม็ดแรกก็โดนเลยนะครับผม ปลาตัวนี้ไซส์ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างจะมีน้ำหนักสู้เบ็ดดีครับ
ครับ โดนแล้ว น่าจะนวลจันทร์
น่าจะเป็นปลานวลจันทร์นะครับผม ลงเหยื่อที่ระยะ สามจุดเก้า เม็ดแรกเลยนะครับ โอ้โหสุดยอด ใสสวยใสสวย นะครับ โอ้ อ่า ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เรียบร้อย อะไรเนี่ย เกี่ยว เกี่ยวหญ้า สวิงก็ไม่ถึง โอเค เหนื่อยเลย ปลาตัวนิดเดียว โอ้เข้าสองขอเลยฮะ มาแล้วครับผม นี่ปลาลาด เข้าสองคอเลยครับเนี่ย เห็นไหม <laughs> เต็มข้อ มาแล้วครับ ตัวนี้ไซส์น่าจะมีโลนิดๆ โลหนึ่งโลสองน่าจะมีครับผม สวยๆโอ้ เกือบหลุด
ครับผมระยะ สามจุดเก้า ไม้แรกก็หมานเลยนะครับผมโดนปลานวลจันทร์ไซส์สวยเลยนะครับไซส์นี้น่าจะมีโลนิดๆนะครับโลหนึ่งโลสองน่าจะมีครับ ลุยกันต่อเลยครับผมกับระยะ สามจุดเก้า
โดนครับ โอ้
ไม้ที่สองก็ดูเหมือนว่า
งานเข้า
จะเจออุปสรรคแล้วครับผม
ติดต่อแน่เลย
โดนติดอะไรไม่รู้นะครับใต้น้ำนะครับแน่นมากเลยนะครับ
แน่นซะด้วย
ตัดสินใจดึงให้ขาดครับผมและแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ
อย่านะโอ้โห
โอ้โห ขาดไปทั้งชุดนะครับขาดไปทั้งชุดทั้งตะกั่วทั้งลูกหมุนทั้งตะขอนะครับผม คาดว่ามันน่าจะเกี่ยวสวะข้างล่างทั้งสองตะขอเลยนะครับทำให้สายเมนเราขาดนะครับ
เดี๋ยวจะปรับขยับขึ้นไปเล่นสี่ห้าเลยนะ ลองดู
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นระยะ สี่จุดห้า ไปเลยครับผม ก็ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับระยะ สี่จุดห้า ระดับน้ำก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆเกือบสองเมตรเช่นเดิมนะครับผม ก็ต้องมารอลุ้นกันที่ระยะ สี่จุดห้า นะครับอาจจะเจอสัตว์ประหลาด เจ้ารถถังก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ของในน้ำนะครับ ระยะที่ สี่จุดห้า เมตรนะครับก็ดูเหมือนว่าปลาเล็กจะไม่ค่อยกวนแล้วนะครับก็เลยจะใช้คันระยะ สองจุดเจ็ด นะครับตกปลาเล็กเล่นเพลินๆแก้เหงาไปก่อนนะครับผมระยะ สองจุดเจ็ด นี่ไม่มีเหงาอยู่แล้วครับผมทุ่นมีอาการตลอดทุกไม้เลยนะครับ
อะไรนี่
และเผื่อบางทีนะครับก็อาจจะมีปลานิลไซส์โบโบนะครับไซส์สวยๆเข้ามาฉวยเหยื่อก็เป็นได้นะครับใครจะไปรู้ต้องมีลุ้นนะครับ
สองคัน อันนี้ สี่ห้าโล่ง
ก็ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายเหมือนกันนะครับสำหรับการตกชิงหลิวสองคันแบบนี้นะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ตกแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผม
โอ้โห เจอตัวแล้ว
ครับเรียกว่าจุดตกจุดนี้นะครับผมมีอาการทุกระยะจริงๆนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น สอง เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า นะครับรู้สึกว่าจะได้ตัวทุกระยะเลยนะครับ ระยะ สี่จุดห้า ก็ยังมีปลาเล็กๆเข้าไปกวนบ้างนะครับแต่ไม่กวนมาก ทุ่นพอมีอาการได้ตั้งนิ่งๆบ้างนะครับผมพอได้มีลุ้นที่จะเจอกับปลาตัวใหญ่ๆบ้างนะครับ สำหรับระยะ สี่จุดห้า นี้นะครับ
โอ้โห ปลาอะไรเอ่ย อืมปลานิล เต็มปากนะครับผม โดนสองขอเลย
มาครับผมอีกแต้มหนึ่งเต็มปากนะครับปากบนเลยครับ นี่ ใสสวยๆสี่นิ้ว ครับตอนนี้ลมเริ่มนิ่งน้ำเริ่มไม่เดินแล้วนะครับ ลองตกระยะ สองจุดเจ็ด ดูอีกทีนะครับเผื่อจะได้เจอปลานิลไซส์งามๆบ้างแค่เหยื่อลงแตะผิวน้ำก็มีอาการเลยนะครับโฉบลงเลยนะครับไม้นี้
โอ้โหครับ สองเจ็ดครับ นี่ ปลานิลไซส์งามๆ โอ้ยไม่เต็มปาก มาแล้วครับ อีสองเจ็ด ไซส์งาม
มาถึงตอนนี้เวลาก็ย่างเข้ามาเกือบจะหกโมงแล้วนะครับ ปลานิลไซส์งามๆนะครับเริ่มเข้ามาใกล้ๆนะครับระยะชิดริมตลิ่งเลยนะครับผมปลายปลายชายชายหญ้านี่เลยนะครับระดับน้ำที่ระยะ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ระดับน้ำอยู่แค่น่าจะไม่ถึงเมตรนะครับ แต่ในช่วงเย็นนี้นะครับอาการก็จะน่าลุ้นนะครับโดนอีกแล้วครับ
อืม ปลานิลน้อย
ก็จะมีทั้งปลานิลไซส์เล็กๆแล้วก็ปลานิลไซส์งามๆนะครับ ก็พอได้สนุกอยู่นะครับสำหรับระยะ สองจุดเจ็ด
ครับ อะไรเนี่ย มีไซส์ มีไซส์ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อยู่สองเจ็ด มีไซส์ครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม
และแล้วก็เจอจนได้นะครับสำหรับปลานิลไซส์งามๆน้ำหนักดีทีเดียวเลยครับตัวนี้
ถือว่ามีไซส์ครับตัวนี้
ถือว่าไม่เล็กเลยทีเดียวนะครับผมไซส์นี้ก็ สวยๆงามๆเลยนะครับ
โอ้สวยงามสวยงามสวยงาม
ตึงมือเลยนะครับ นี่นะครับผมเต็มปาก ไซส์แบบนี้ นี่ สวยงามครับผม ว้าว โอเคไซส์นี้ก็ เจ็ดแปด ขีดได้อยู่ เต็มปากนะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับหมายนี้มีทั้งปลาเล็กแล้วก็ไซส์งามๆก็มีนะครับไซส์ตึงข้อก็พอมีให้เล่นบ้างนะครับแต่ที่สำคัญคืออาการทุ่นไม่เหงานะครับ คือมีอาการให้ลุ้นตลอดนะครับ
โดน
ก็โดนอีกตัวครับผม
นี่ ไซส์สวยครับ ขอตักหน่อยเออ นะครับเต็มปาก
นี่นะครับไซส์ขนาดนี้ก็พอทอดนะครับผม ไซส์โอเคเลยนะครับผม สวยงาม
ไซส์ทอด โอเค
วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ มาดูผลงานกัน
งานวันนี้ก็ น่าจะพอทอดอยู่สำหรับ
การตกปลาสามชั่วโมง
นี่นะครับผม ก็เป็นปลานิล ไซส์งามๆสี่ห้าตัวแล้วก็ ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง หนึ่งตัวแล้วก็เป็นปลาเล็กๆอีกสองสามตัวนะครับผมนี่ ขอได้ทอดครับ ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ได้เยอะกว่านี้เนาะ มีเวลาน้อยนิดเดียวครับ โอเค ไปละเก็บของครับผม